รถเข้าใหม่ค่ะพี่ๆค่ะเลขไมล์เพียง 41,000 โลเท่านั้นกับตัว Toyota Yaris 1.2 Sport รถปี 22 คันนี้ ฟรีดาวน์ผ่อน 7,300 บาทเท่านั้นใครสนใจคันนี้บอกเลยต้องติดตามคลิปนี้ให้จบนะคะ บอกเลยว่าคันนี้มีโปรโมชั่นให้ด้วยนะคะสำหรับใครที่ออกรถคันนี้กับลูกหมูนะคะแถมฟรีนะคะประกันเครื่องเกียร์ 1 ปีหรือ 20,000 โล ซ่อมศูนย์ Toyota ได้ทั่วประเทศเลยนะคะ พร้อมประกันฉุกเฉินอีก 1 ปีมูลค่า 5,000 บาทไปเลย คุ้มๆ ครบๆ แบบนี้นะคะ บอกเลยว่าอย่ารอช้ารถเพิ่งเข้ามาใหม่ๆเลย ภายในสภาพสวยกริบมาก ออปชั่นมีครบจัดเต็มแน่นอน เดี๋ยวเราไปชมคลิปเต็มกันได้เลยค่ะ
Okay, let's go.
สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่ๆทุกท่านเลยนะคะ กลับมาพบกับลูกหมูเพชรยนต์อีกเช่นเคย เจ้าหน้าที่ฝ่ายขายของบริษัทเพชรยนต์รถมือ2นะคะพี่ๆ วันนี้นะลูกหมูประจำการอยู่โรง3นะคะ เป็นโรงเก็บรถเข้าใหม่ของเพชรยนต์นั่นเองนะคะ วันนี้นะคะพามาชมรถเข้าใหม่ค่ะพี่ๆค่ะ เป็นตัว Toyota Yaris นะคะ 1.2 Sport คันนี้รถปี 22 เลขไมล์เพียง 41,000 โลเท่านั้นกับราคา 429,000 คันนี้ฟรีดาวน์ผ่อน 7,300 บาทค่ะพี่ๆ คุ้มค่าน่าใช้มากๆเลยนะคะ ยิ่งเป็นพนักงานประจำนะคะ รับเงินผ่านบัญชีมีประกันสังคมนะคะ มีสลิปหรือหนังสือรับรองเงินเดือนนะคะข้าราชการรัฐวิสาหกิจนะคะ3กลุ่มอาชีพนี้นะคะ ไม่ต้องมีเครดิตก็ได้นะคะ สามารถยื่นจัดไฟแนนซ์ได้เลยนะคะ พี่ๆ คุ้มค่าน่าใช้มากๆเลยนะคะ คันนี้บอกเลยว่าสวยงามนะคะ ไม่มีที่ติเลยคันนี้นะคะ ใครกำลังมองหารถไว้ใช้งานนะคะ จัดได้จัดเลยนะคะพี่ๆ เพราะว่าตัว 1.2 Sport เนี่ย ออปชั่นเขามีมาให้ครบครันจัดเต็มแน่นอนนะคะ ยิ่งเป็น 3 อาชีพที่กล่าวไปนะคะ พี่ๆบอกเลยอนุมัติภายในวันแน่นอน แต่สำหรับกลุ่มอาชีพอื่นๆ ไม่ต้องน้อยใจไปค่ะพี่ๆขอมีเครดิตให้หนู 1 ปี ส่งดีส่งตรงนะคะ ไม่ติดล่าช้า ไม่ติดแบ็คลิสต์ไม่ติดบูโรนะคะ ไม่ว่าจะเป็นค้าขายก็สามารถออกได้เช่นเดียวกัน ขอมีเอกสารยืนยันรายได้ชัดเจนนะคะ ช่วยทุกคันนั้นทุกเคสไว้ใจลูกหมูเพชรยนต์ได้เลยนะคะ เดี๋ยวเรามาเข้าสู่ตัวรถกันได้เลยค่ะพี่ๆค่ะคันนี้นะเป็นตัว 1.2 Sport รถปี 22 นะคะ คันนี้นะคะ เอาละค่ะเดี๋ยวเราไปเข้าสู่ตัวรถกันบ้างนะคะ คันนี้นะคะไฟหน้าเนี่ยได้เป็นแบบ Full LED เลยนะคะพี่ๆมีไฟตัดหมอกไฟเลี้ยวให้แล้วครบครันเลยนะมีไฟ daytime ให้ด้วยสวยๆงามๆแบบนี้นะคะ ตัวกระจังหน้านะคะ เป็นสีดำตัดกับ เข้ากับตัวรถได้ดีเลยนะคะ ได้ทะเบียนนี้ไปเลยนะคะ พี่ๆสวยๆงามๆสันเหลี่ยมตัวรถนะคะ ไม่มีร่องรอยลักยิ้มแต่อย่างใดเลย คันนี้นะคะ ไม่มีตำหนิเลยนะคะ เดี๋ยวเรามาดูนะคะ ตัวยางกันนะคะ คันนี้เนี่ยเป็นแม็กเดิมจากโรงงานนะคะ เป็นแม็กอลลอยปัดเงา two-tone นะ ขอบ 15 4 รูแบบนี้ยางปี 22 นะคะ พี่ๆ เบ้าโช้คนะคะ เดิมๆค่ะพี่ไม่มีร่องรอยนะคะ มี mark มาจากโรงงานเรียบร้อยแล้วนะคะ เม็ดอาร์ตต่างๆ หัวน็อตต่างๆ ยังเดิมๆหมดเลยนะคะ คันนี้คุ้มค่าน่าใช้มากๆ ตัวกระจกเนี่ยได้เป็นปรับพับไฟฟ้าแล้วเรียบร้อยนะคะ ด้ามจับเป็นสีดำแบบนี้เลยนะคะ ภายในนะคะได้เป็นเบาะหนังสลับกับเบาะผ้านะคะ สวยๆ งามๆค่ะพี่นะ นั่งสบายแน่นอนกว้างขวางเลยนะคะ กับตัวยาริส 1.2 Sport คันนี้นะคะ กว้างขวางนั่งสบายนะคะ ภายในนะด้านหน้าของเรานะคะ นี่ดูได้เลยนะ เบาะยังตึงๆแบบนี้อยู่เลยค่ะพี่ๆ สวยๆ งามๆเลยนะคะพวงมาลัยเนี่ยได้เป็นมัลติฟังก์ชันแล้วเรียบร้อยนะ มีจอทัชสกรีนแอร์ออโต้เกียร์ออโต้ให้ด้วยนะคะ คันนี้ฟรีดาวน์ผ่อน 7,300 คุ้มค่าน่าใช้มากๆเลยนะคะอ่ะเรามาดูด้านข้างกันนะคะ หัวน็อตไม่มีร่องรอยการขยับแต่อย่างใดเลยนะคะ หัวน็อตไม่มีร่องรอยการขยับแต่อย่างใดนะคะแผ่นเพจนะคะ ยังอยู่ครบไม่มีร่องรอยการพ่นสีทับนะคะ ด้านข้างไม่มีโดนชนมาแน่นอนนะคะ การันตีให้นะคะ คุ้มค่าน่าใช้ค่ะพี่บอกยังไงก็อธิบายความคุ้มค่าของคันนี้ไม่ได้เลยนะ บอกไม่หมดจริง ๆนะคะ คันนี้ไฟท้ายนะคะ เป็นแบบลาย guiding นะคะ ทรงรูปทรงสวยงาม มีกล้องถอยให้แล้วเรียบร้อยคันนี้นะ อ่ะ เดี๋ยวเรานะคะมาเปิดดู นะคะ เดี๋ยวขออนุญาตเปิดดูด้านข้างด้านหลังให้นะคะ แป๊บหนึ่ง เอาละค่ะ เดี๋ยวเรามาต่อกันนะคะ ด้านในนะคะ เก็บของได้เยอะมากๆเลยนะคะ กว้างขวางค่ะพี่เหมาะมากๆเลยนะคะสำหรับครอบครัวเล็กๆนะคะ ที่จะไป outing นะคะ หรือสายขนของสายแคมปิ้งนะคะ สามารถใส่ได้เลยนะคะ ข้างในนะคะ เป็นชุดปะลมยางฉุกเฉินให้แล้วนะคะ พี่ๆเดี๋ยวขออนุญาตเปิดให้ดูนะคะ มันจะอยู่ตรงนี้นะคะ พอดีช่างเอาไปทำความสะอาดให้นะคะ ภายในกว้างขวางเก็บของได้เยอะนะคะ คันนี้เนี่ยได้เป็นไฟท้ายเดิมจากโรงงานเลยนะคะ หัวน็อตต่างๆนะ ไม่มีร่องรอยการขยับแต่อย่างใดเลยนะคะ คันนี้นะราคานะคะ 429,000 นะคะ 429,000 ฟรีดาวน์ผ่อน 7,300 บาทเท่านั้นนะคะ ได้ยาริส 1.2 สปอร์ต รถปี 22 เลขไมล์ 40,000 ไปขับกันเลย นะคะ สวยงามมากๆแล้วนะคะ คันนี้นะ อ่ะ นะ มีคนเปิดฝากระโปรงให้แล้วเรียบร้อยนะ อ่ะเดี๋ยวเราไปดูภายในออปชันกันนะคะ ด้านข้างนะคะ กระจกเป็นปรับพับไฟฟ้าหมุนซ้ายขวาได้เลยนะคะ ฝั่งคนขับเนี่ยจะได้เป็นกระจกออโต้นะคะ อีก 4 บานจะเป็นเปิดปิดเองนะคะ ภายในนะคะคันนี้เดี๋ยวเราขออนุญาตสตาร์ทเครื่องให้พี่ๆได้รับชมกันเลย นะคะชึ่งเดียวติดนะคะพวงมาลัยนะ หุ้มหนัง 3 ก้านแบบนี้นะคะ ได้เป็นมัลติฟังก์ชันแล้วเรียบร้อย คันนี้นะคะ ได้จอทัชสกรีนมานะแอร์ออโต้นะคะ พี่ๆเกียร์ออโต้ครบคันเลย อ่ะเดี๋ยวขออนุญาตก่อน นะคะปิดเสียงไว้ก่อนนะคะ เดี๋ยวโดนลิขสิทธิ์นะอ่ะคันนี้นะคะ เชื่อมต่ออะไรได้บ้างนะคะบลูทูธนะคะ USB iPod นะคะ โทรศัพท์นะ Apple CarPlay ได้หมดเลย FM AM นะคะ เชื่อมต่อได้ทุกอย่างเลยนะคะสำหรับพี่ๆท่านไหนที่เวลาเดินทางชอบเปิดเพลงฟังนะคะ ขับสบายๆ ชิลๆนะคะ ได้เลยนะคะ จัดได้นะคะ พี่ๆไม่ต้องห่วงเลยนะคะคันนี้นะ ด้านบนนะคะ ไม่มีร่องรอยการเจิมแต่อย่างใดนะคะ พี่ๆไฟทุกดวงใช้ได้หมดนะคะ ไม่มีร่องรอยแตกใด ๆ เลยนะคันนี้นะคะ บอกเลยว่าสภาพใหม่กริปนะคะ สภาพใหม่กริปเลยนะคะ คุ้มค่าแน่นอนพี่ๆฟรีดาวน์ผ่อน 7,300 นะคะ คันนี้ใครมีเครดิตได้ดอกเบี้ยพิเศษไปด้วยนะคะสำหรับพี่ๆท่านไหนที่สนใจกำลังมองหารถไว้ใช้งานนะคะ แนะนำเลยคันนี้นะคะ บอกเลยว่าเอาไปใช้ได้ยาวๆพี่ๆค่ะซื้อรถทั้งทีพี่เอาไปใช้เป็น 10 ปี 20 ปีนะคะ ต้องเลือกรถที่ดีนะคะ ซื้อรถทั้งทีซื้อความสบายใจไปด้วยเลยนะคะ ด้านหน้านะคะ ฝากระโปรงนะไม่มีร่องรอยการบุบแต่อย่างใดนะคะ ตัวเครื่องไม่มีไหลไม่มีเยิ้มนะคะ ได้คันเดิมหมดทุกอย่างเลย ตัวนี้นะคะ ดูได้เลยฝากระโปรงไม่มีร่องรอยการบุบแต่อย่างใดนะคะ ไม่มีรอยน้ำมันไหลเยิ้มด้วย คันนี้นะคะเป็นเครื่อง 1.2 หรือ 1,198 ซีซีคันนี้นะคะ เม็ดอาร์ตต่างๆ ตัวถังนะคะ ครบคันนะคะ คันนี้เป็นเครื่อง VVTi นะ เป็นเครื่อง Duo VVTi นะคะ ประหยัดน้ำมันแน่นอนสำหรับใครมองหารถไว้ใช้งานลูกหมูแนะนำคันนี้เลยนะคะ คุ้มค่าน่าใช้แน่นอน ฟรีดาวน์ผ่อน 7,300 ถ้าพี่ๆท่านไหนสนใจนะคะ ทักหาลูกหมูได้เลยนะ หรือโทรมาได้เลยเบอร์ทิ้งไว้ให้ด้านข้างแล้วเรียบร้อยนะคะ วันนี้ลูกหมูขอตัวลาไปก่อน ฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะ วันนี้สวัสดีค่ะ